ครับวันนี้ผมมา เข้าร้านกังฟู กังฟูนี่เป็นแบรนด์ของจีนนะฮะเป็นร้านอาหารสำเร็จ วันนี้ผมก็สั่งชุดนี้มาสามสิบเอ็ดเหรียญสามสิบเอ็ดหยวน อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งของมูมูมิมิ ก็คือมะเขือผัดมะเขือม่วงมีผัก แล้วก็มีน้ำซุป ก็โอเคครับ ชุดนี้รู้สึกจะสามสิบสอง อันนี้สามสิบเอ็ด ก็น่ากินดูนะฮะปกติผมชอบกังฟูชุดเอ่อชุดไก่ ไก่แช่เหล้านะ แต่วันนี้ไม่มีไม่เห็นนะ เขาจะเปลี่ยนเมนูไปตลอดอะตลอด นี่อะไรเนี่ย กาแฟเหรอ
กาแฟ
อ่า นี่ก็เป็นกาแฟ กาแฟ
อันนี้ อ่ะเสิร์ฟของน้อง อ่ะ
อ่า
ว้าวซีผัดเอออะไรอะ
อันนี้
หมูสามชั้น
อันนี้สามชั้นเหรอ
สามชั้นผักกาดดองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ
มันเหมือนในนั่นน่ะเรียกว่าอะไรวะคานาชาย
เออ
โอ้โหนี่
เออ
ใช่
นี่นี่
เดี๋ยวแบ่งกันแบ่งกันสั่งไม่เหมือนกันอ่ะดีละมาแบ่งกัน
อ่าอ่า อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือม่วง
ซีเปิดฝาหน่อยข้างในเป็นอะไรเป็นข้าวเปล่าเหรอ
ก็น่ากินอยู่
เป็นข้าว
ไอ้ไอ้นี่ชุดเท่าไหร่
อ๋อเหมือนกัน
สามสิบสาม
สามสิบสาม
สามสาม อันนี้สองสิบสอง
จำไม่ได้มีมีมีบินอยู่
อันนี้ปลาสามสิบเอ็ด ก็ น่ากินดีนะ เป็นชุด แบรนด์ของ ของจีนนะฮะ คือกังฟู โอเค ผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะ พอดีมาจาก เซี่ยงไฮ้นั่งรถไฟความเร็วสูงมา สามสิบ นาทีก็ถึงแล้ว
นี่อะไรกาแฟดำเหรอ
สถานีเดียวฮะ จากเซี่ยงไฮ้มาซูโจวนี่หนึ่งสถานี
ซางาดำ
โอเค
ชางาดำ พุทรางาดำ พุทรางาดำ พุทรางาดำ
อันนี้พุทรางาดำ ไหน
ของแปลกอีกแล้ว
ไหนลองคนดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคนดูหน่อย
จะลองกินพุทรางาดำ
ไหนดูซิพุทราอ๋อ ไอ้พุทราไม่มีเนี่ย ไม่มีเนื้อพุทราเลย
มันน่าจะผสมกัน
เขาน่าจะปั่น
น่าจะเป็น
ปั่น
ผสมอ่ะ
ปั่น
ปั่นบด
บดอะไรประมาณเนี้ย
โอเค
ต้องตัก
อ่ะขออนุญาตกินก่อนนะครับ